คือแม่นมากอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะ เอาลุงน้อย อย่าลืมกด subscribe สวัสดีค่ะทุกคนบอลวราพิวบิววราพรนะคะ วันนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะตัดบ้าไปที่คุณกุฏิค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะด้านหลังที่อยู่ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าวันนี้นะคะโหดมันแล้วก็หาแน่นอนนะคะเพราะว่าดิฉันได้ทำการลงทุนอย่างยวดยิ่งนะคะบอกเลยว่าคลิปนี้ราคาเกือบครึ่งหมื่นนะคะคือสาวน้อยตกน้ำปลาแม่นๆนะหนูอยากเปียกบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเติมน้ำเข้าไปในถังอยู่นะคะก็คือแค่ปาลูกบอลให้โดนตรงนี้ปึ้งจากนั้นคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็จะหล่นลงไปโอเคค่ะการเล่นเกมของที่นี่เนี่ย ไม่ได้เหมือนที่ไหนนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะทุกคนเราได้วางแผนเรียบร้อยนะคะว่าเป็นสาวน้อยตกน้ำนำโชคก็คือ
โชคดีโชคร้ายว่าคุณจะได้น้ำอะไรนะคะ
มีน้ำสบู่กับน้ำแดง เพราะที่สำคัญนะคะเราเตรียมวางแผนเรียบร้อยแล้วค่ะว่ามีน้องๆแอนิมอลนะคะมาร่วมด้วย ไปดูกัน และน้ำ และน้ำบัตร และน้บัตรนี้ และน้บัตรนี้ ได้เวลาแล้วที่เรา จะชวนคนในบ้านมาเล่นสนุกกัน
เพราะว่าทุกคนรู้ป่าวว่าจริงๆแล้วว่าบ้านบิวอะชอบงานวัดมาก
แต่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำแบบนั้นไม่ได้เราเลยแบบสานฝันทุกคนโดยการยกสาวน้อยตกน้ำมาเล่นที่บ้านและถ้าทุกคนพร้อมแล้วตะกร้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ตามใจช่องบิววราภรณ์นะคะต้อง5 4 3 และ 2เปลี่ยนเรียบร้อยแต่บอลหายไปเหลือแต่บอนดี้ งงอะดิ เดี๋ยวเรากินบอนดี้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์แล้วเราก็ต้องกินบอนดี้เพราะบอนดี้เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะคะนี่ บอนดี้จะรีบมีประโยชน์น้องว่าคลิปนี้ออกไปบอนดี้ขายยัง ขายแล้วไปติดตามที่ IG Facebook TikTok Line @My Shop Shopee บอนดี้เจลลี่ อร่อยมาก นี่นะคะ ไม่ได้ทำพิธีกรรมแต่อย่างใดนะคะทุกคนเป็นการตีฟองแล้วก็นี่เป็นบอลของเราแทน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 นี้แบบเป็นแบบ special โอ้โหกิน กลิ่นเบอร์รี่ มีฟองด้วยนะมีฟองด้วยเอาแบบมีฟองฟองอันนี้เป็นขอ request เป็นฟองสีแดงไป โอ้โหปั่นฟองครับฟองแดงฟองแดงเหมือนนมเย็นเลยอะโอ้โห ปาร์ตี้โอ้โหเฮ้ยคืออะไรอะ นี่อันนี้แม่กลัวมากแม่กลัวสุดๆจะมีใครเจอไหมอะอุ๊ย แค่เห็นแค่นี้ก็แบบเละลงไปปาบเข้าไปคิดแผนออกแล้ว จะบอกว่าแต่ในถังนี้มีรางวัล บอกว่าเฮ้ยในนี้มีรางวัลนะให้ทุกคนงมหารางวัลกันด้วยมีหนึ่งรางวัลว่าจะได้อะไรจับฉลากโอเค ทำอะไรกันอยู่ อ่ะเร็วๆพร้อมแล้วนะขอใส่ชุดสีดำนะ
ทำไมอ่ะ
เล่นเกมไง
เลยอีกแล้ว
ไม่เลอะ
ได้ตังค์ป่ะ
เอาแล้วแต่มี
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
มารู้ยังเล่นอะไรดูดิเล่นอะไรสาวน้อยตก
ไม่เนี่ยมาเมื่อไหร่ลุงน้อย
คิดถึงตอนอะไรนะ
เป็นเด็กวัยรุ่นอ่ะ
ทำไม
จะมีสาวๆนั่งไง
อ๋อปลาสาวไหนปลาไงลงปลาไง
น่าดู
เฮ้ยพี่ชายเจ๊ดูโอ้ยได้ลูกเลย
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะกี้เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะกี้ เฮ้ยโคตรน่ากลัวเลยอย่าเพิ่งพี่
กี้หายใจก่อน
ได้ค่ะ
พี่หาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คนละหนึ่ง
เฮ้ยน่ากลัวมากอะ
ได้ค่ะ หยิบคนละสองลูกค่ะ
ใครได้ยินปะ
แล้วฝั่งเนี้ย
อ่ะ5 4 3 2ไป มึงรู้สึกไงกับตัดธนินเอส
เดี๋ยวมาจะปาก่อนเดี๋ยวอย่าให้ธนินมานั่งนี่นะ
ลุงเสียวไหมลุง เฮ้ยไม่เป็นไรว่ะอ่ะมาไปมา อุ้ยเสียดายไป
เดียวลูก
ถ้าเราปลาโหลดแล้วได้อะไร
ไม่ได้ได้ความสนุกไง
อ๋อ
เกือบอุ้ยเฮียมึงตายแน่บอมีอะไรสั่งเสียเปล่า
บอกแค่กลัวมีสัตว์มีชีวิตอยู่ข้างล่าง
ไม่มีอ่ะเฮียว่าได้ปะ
ได้
อยากได้เปล่า
ไม่
อ่ะเฮียไปเลยเฮียไป 5 3 2
คิดว่าเป็นหน้าวัวน่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่มีใครทำได้เลยอ่ะเอาเร็ว
ถ้าไม่ลงพี่ให้1,000
ไป ชิบหายแรงมาก
เดี๋ยวนะ
อะไร
มีอะไรวะเนี่ยโอ้ย
โทรศัพท์อยู่ไหน
ไม่มีอะไร
ร้อนน่ากลัวปะ
ไม่ได้น่ากลัวเลย
เฮ้ย
มายา
ไม่เดี๋ยวหล่น
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยยา
เอาลุงน้อย ความรู้สึกตอนเป็นนั้นเป็นไง
ใจหาย
ใจหาย เลขากับเลขานะคะไพ่มันไพ่สองคนนี้ ไปเลย โอ้ย มึงใครทำอ่ะ มึงใครทำอ่ะเฮ้ยแมงมุม
โอ้ออกมาทีละตัวสองตัวนะ
ไป
บีปลาก่อนให้บีปลาก่อนได้ป่ะ
อ่ะปะ น่ารักจริงๆเลยเด็กคนนี้ อุ้ย
เฮ้ยระวังมือระวังมือ
อุ้ยอุ้ย
มันควรจะหล่นแล้ว
ไอ้เหี้ย
เนี้ยมันจะแบบตื่นเต้น
ใช่ใช่
มันจะเป็นอย่างนี้
เจอไหมเจอไหมของรางวัลเจอไหม
5 วิ 1 2
3
โอเคเนี่ย
ไม่มี
ใครทำลุงน้อย
มีจับผิดจับผิดไปตบหมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ย แข็ง ถือว่าหล่นแล้วกัน
เฮ้ยมา เก็บนี่ขึ้นมา อาบน้ำ โคโดโมะ
มันต้องหล่นแล้วแหละ
โอ้เปียกเลย
เห็นว่ามัน3 รอบเราไม่หล่น
เอาแจ้ขึ้นเลย
แจ้
ไม่มี
เร็ว ไม่มี
หันมาอีกทีนึงคือทุกคนคือชูลูกบอลแบบ ลุงน้อยคือจอ
ไม่ได้
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ได้
เห็นบิวนะ
อุ้ย พอแล้วพอแล้วที่ละคร
สอง
ลุงพอแล้วอย่าลุง เฮียถอยไปดิเฮีย เฮียถอยไปอีก เฮียเกิน
ตัวหลอกตัวนึง
เนยเนยเนย รู้สึกไงบ้าง อุ้ยได้แผล
ไม่แต่เวลาคนตกใจมันจะอย่างนี้ไง
ดูดิดูดิ อ๋อเป็นรอยแค่รอยเล็ก โอเคก่อนผมขึ้นผมขอปลาโบสองลูก
เออเดี๋ยวคอยดูดิ
คือแม่นมากอ่ะ
คือโดนเต็มเต็มอ่ะ
เออเดี๋ยวคอยดูดิ
โอ้ โหเสียวเหมือนกันเนี่ย
มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยอะธนิน เพิ่งคิด challenge ได้ใหม่ว่าต่อไปนี้ถ้าใครปาโดนได้ลูกละ100
พอมีตังเข้ามาแล้วมันรู้สึกอยากเล่นนะ
อยากเล่น
แบบมันแม่นมากเลยตอนนี้
แม่นมากเลย เฮ้ยบ้าน
อุ้ย นั่นไง
นั่นไงแต่พง
นั่นไง ไม่รู้ว่าลุงน้อยปลาลุงน้อยแม่นไง
เย้ลุงได้100
รู้สึกยังไงกับการเล่นครั้งนี้ครับ
สนุกมากเดี๋ยวเช่ามาเล่นอีกอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมาเช่ามาอีก
ม้าถอยไปก้าวหนึ่ง
ม้าไม่ได้หรอก
ม้า
ไม่โดนคนอื่นเขาต้องโดนอยู่ดีอ่ะ ม้าไม่โดนคนอื่นเขาต้องโดนอยู่ดีอ่ะ
โอเคทุกคนวันนี้ทุกคนสนุกมากสนุกไหมสนุกไหม
ฮะ
สนุกไหมวันนี้
สนุก
โอเค
มีอะไร
ไม่
คืออยากมีการเล่นใหม่ๆแบบนี้อีก
ไม่ไหม
แบบนี้ไง
ไปแล้วค่ะทุกคน
โอเคบาย
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
หมดแล้วแหละไม่มีแล้วแหละ
บ๊ายบาย